iPhone 15 นะคะ เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ Vgadz ของเราไม่รอช้าค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือเคส UAG ที่เราจะมาพรีวิวโชว์ให้ดูกันก่อนค่ะ แอบดูรวมๆแล้วนะคะ จะเห็นว่าบางรุ่นเนี่ยจะมีสีใหม่ออกมาด้วยค่ะ เพราะว่า iPhone 15 รอบนี้นะคะ ก็ทำออกมามีสีสันสดใสด้วยค่ะ ใครที่เป็น FC UAG อยู่แล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่ารอบนี้ต้องจึ้งมากๆนะคะ และถ้าอยากได้เคส iPhone 15 นะคะ ก็ต้องซื้อเครื่อง iPhone 15 นะ เพราะว่าเคส iPhone 15 ค่ะ ใส่กับเครื่อง iPhone 14 ไม่ได้ค่ะ จุดที่ต่างกันนะคะ ก็จะมีตรงเลนส์กล้องนะคะ แล้วก็ตรงปุ่มกดนั่นเองค่ะ ก่อนไปดูรีวิวกันนะคะ ใครที่ใช้ UAG รุ่นไหนอยู่นะคะ คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ เอาไว้อัปเดตสินค้าใหม่ๆของ Vgadz ด้วยค่ะ แล้วเราจะมาทดสอบการใส่เคสให้ดูนะคะ เครื่องที่ตุนถืออยู่เนี่ยจะเป็น iPhone 14 Pro Max นะ แล้วก็เคส iPhone 15 ค่ะ คือตรงนี้นะคะมันก็จะกดลงพอดีนะ แต่ว่าเท่าที่สังเกตดูนะคะตรงกรอบเลนส์กล้องนะคะ จะไม่พอดีค่ะ แล้วก็ตรงปุ่มกดเนี่ยเท่าที่ตุนดูนะคะ มันจะไม่เสมอกันนะ และรุ่นแรกที่เราจะมาดูกันนะคะ ตุนก็จะแนะนำเป็นเคสใสนะคะ กับรุ่น Pio ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาก็จะเน้นแบบว่าโชว์สีเครื่องให้เห็นแบบเต็มๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้ยังกันกระแทกได้ดีอีกด้วย ในส่วนของดีไซน์นะคะเขาก็จะมาแบบเรียบๆนะ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยเขาก็จะมีความแข็งแรงเลยเนาะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นวัสดุ PC ค่ะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบขอบยาง TPU ที่แบบมีความยืดหยุ่นนะคะ มันจะเป็นแบบนิ่มๆนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้แบบใส่เคสได้ง่ายด้วยนะคะ ตรงมุมเคสนะคะเขาก็จะตัดขอบนะคะ แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศนะ ตรงนี้ก็จะช่วยรองรับแรงกระแทก ส่วนตรงมุมเคสนะคะ ตรงนี้เห็นไหม ตรงขอบเคสด้านหลังนะคะ เขาจะมีติ่งๆขึ้นมาตรงนี้ยกเสริมขึ้นมานะคะ ตรงนี้เขาจะช่วยเรื่องป้องกันเคสนะคะ เวลาเราวางไว้บนโต๊ะเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวเคสของเรานะคะ ไม่เป็นรอยถูกกับตรงพื้นโต๊ะนั่นเองตรงปุ่มกดนะคะ เขาทำออกมาขนาดใหญ่นะ ตรงนี้กดใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะคะ แล้วตัวเคสเนี่ยเขาก็จะมีความเพรียวบางนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆสำหรับรุ่น Pio ค่ะ เขาจะมี detail โลโก้นะคะ ในส่วนของด้านล่างตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงด้านข้างด้วยนะคะ บริเวณรอบๆเนี่ยเขาก็จะมีตรงแบบ dot matrix ตรงเนี้ยก็จะช่วยป้องกันลายน้ำอีกด้วยนะคะสำหรับรุ่น Pio นะคะ ก็กันกระแทกได้ถึง 4.9 เมตรเลยนะคะ แล้วก็มีให้เลือก 2 แบบนะคะ แบบแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบเพียวบางนะคะ เขาก็จะเป็นแบบใสๆเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีให้เลือก 2 สีเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่มี MagSafe นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราใช้งาน MagSafe เนี่ยติดแน่น ๆนะคะ ไม่หลุดง่ายค่ะ ก็จะมีให้เลือก 2 แบบนะคะ ต่อไปกับรุ่น Plasma นะคะ ซึ่งจะเป็นเคสโปร่งแสงนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีดีไซน์ที่แบบว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะมีดีไซน์เป็นเกราะ armor นะคะ ที่จะมีความแบบแข็งแรงเนาะแล้วก็ถ้าเห็นนะคะในกล้องเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะมีลวดลาย honeycomb ตรงนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของรุ่น Plasma เลยนะคะ ในส่วนของขอบมุมนะคะ รุ่นนี้เนี่ยค่ะเขาก็จะ เสริมขอบยางตรงนี้นะคะ ให้มีความหนาๆนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะช่วยในรองรับเรื่องการกันกระแทกนั่นเองค่ะสำหรับพลาสมานะคะก็กันกระแทกที่ระดับ 4.9 เมตรค่ะซึ่งรุ่นนี้นะคะ วัสดุของเขาค่ะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแผ่น PC นะคะ ที่มีความแข็งแรงเนาะส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นขอบยาง TPU นั่นเองค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีความยืดหยุ่นแล้วก็นุ่มๆนะคะตรงปุ่มกดนะคะเขาก็ทำออกมาค่อนข้างมีขนาดใหญ่เนาะตรงนี้จะทำให้เรากดใช้งานได้ง่ายๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีผิวสัมผัสนะคะ ที่แบบมี texture ที่จะทำให้เรานะคะ จับถือได้ถนัดมือยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าตรงขอบด้านข้างนะคะเขาก็มีเซาะร่องนะคะ ที่จะช่วยให้เราจับถือได้ถนัดมากขึ้นค่ะพลาสมานะคะก็มีให้เลือก2สีค่ะกับสีไอนะคะ ซึ่งตัวว่าสีนี้นะคะก็จะเป็นสีที่ให้ความโปร่งแสงนะคะ ก็จะเหมาะกับสาวๆนะคะ ส่วนสีแอชค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเล่น fade ดำนิดนึงนะคะ ก็จะเหมาะกับหนุ่มๆนะคะ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเครื่องก็จะแบบว่ามีความ fade ดำนิดนึงค่ะ ใครชอบสีไหนก็เลือกได้เลยค่ะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะกับรุ่น Essential Armor ค่ะ จะเป็นรุ่นที่ดีไซน์ค่อนข้างเรียบเลยนะคะ จะเห็นว่าเขาก็ยังคงดีไซน์ที่เป็นแบบ Armor ไว้รอบๆเคสเหมือนกันนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้ำหนักเขาค่อนข้างเบานะคะ เพราะว่าเขาเป็น TPU ทั้งชิ้นเลยนะคะ ที่สำคัญก็ยังมีความแบบให้ความนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆค่ะตรงตัวเคสนะคะเขาจะเป็นผิวสัมผัสแบบด้านๆนะ แต่ว่าตรงที่เป็นสัญลักษณ์หกเหลี่ยมนะคะ เขาจะมีผิวสัมผัสแบบมันวาวค่ะ ตรงหกเหลี่ยมเนาะเขาก็จะช่วยทำให้เรานะคะ ติดชาร์จ MagSafe ได้อย่างแน่นนะคะ ไม่หลุดง่ายนะคะ ด้านในก็จะมี Hyper Clutch นะคะ ที่จะช่วยรองรับแรงกระแทกนั่นเองค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็กันกระแทกได้อยู่ที่ 4.6 เมตรค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะตูนก็จะชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันดีไซน์ค่อนข้างเรียบนะคะ ที่สำคัญอ่ะมันมีน้ำหนักเบานะคะ เวลาใส่เคสเนี่ยก็จะไม่เพิ่มน้ำหนักให้กับตัวเคสค่ะ และสำหรับรุ่น Essential Armor นะคะ ก็มาด้วยกันถึง 3 สีค่ะ สีแรกนะคะก็จะเป็นสีฟ้าอมเทาๆนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ แล้วก็สีเขียวค่ะ ใครชอบสีไหนนะคะ ก็เลือกได้เลยค่ะ รุ่นต่อไปนะคะกับรุ่น Metropolis ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาก็โดดเด่นด้วยวัสดุ Kevlar นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาก็มีดีไซน์เรียบๆนะคะ แล้วก็จะเน้นไปที่วัสดุผ้า Kevlar นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเพิ่มความหรูหรานะคะ ให้กับตัวเคสค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ผิวสัมผัสนุ่มนะคะ สบายมือมากๆ แล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเลยค่ะ ตัวเคสรอบๆนะคะเขาก็จะเป็นยาง TPU ทั้งชิ้นเลยค่ะ ด้านในนะคะเขาก็จะมี Hyper Clutch นะคะ ที่ช่วยรองรับแรงกระแทกค่ะสำหรับ Metropolis นะคะ กันกระแทกอยู่ที่ 5.5 เมตรค่ะ เขาจะมีโลโก้ด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ โลโก้ UAG ค่ะ ตรงปุ่มกดนะเขาก็ทำมาแบบขนาดใหญ่นะคะ ให้ใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าทำมาแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะคะ ด้วยวัสดุที่เป็นผ้า Kevlar นะคะ ก็ดูแลก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะ ซึ่งมาด้วยกัน 2 สีนะคะ สีแรกนะคะก็จะเป็นสี black นะคะ ที่มีความแบบให้ความดำเข้มๆเลยค่ะ อีกหนึ่งสีนะคะก็จะเป็นสีเขียวทหารนะคะ สีนี้ก็ให้ความแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะกับรุ่น Civilian ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาก็มาในรูปแบบของดีไซน์ที่เรียบมินิมอลมาก ตัวเคสนะคะมีผิวสัมผัสแบบด้านๆนะคะ เวลาจับใช้งานนะคะ ก็ทำให้ถือใช้งานจับได้ถนัดมือค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีความบางมากๆนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆนะคะ และสีของเขานะคะก็จะเป็นสีเดียวเรียบๆไปเลยนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวด้านหน้านะคะ เขาก็จะเล่นตัดขอบสีเทาแบบนี้ด้วยค่ะ เวลาใส่เขาก็จะเท่ๆเลย ส่วนตรงขอบเคสเนี่ยเขาก็จะเสริมการป้องกันพิเศษมาด้วยนะคะ ด้านหลังตัวเคสนะคะ ก็จะเป็นวัสดุ PC แข็งแรงนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาก็จะมีเทคโนโลยี Hyper Clutch นะคะ ที่จะช่วยรองรับแรงกระแทกค่ะสำหรับ Civilian นะคะกันกระแทกอยู่ที่ระดับ 6 เมตรค่ะสำหรับ UAG รุ่น Civilian นะคะ ก็มีด้วยกันถึง 4 สีเลยค่ะ กับสีใหม่นะคะ แดงอมม่วงค่ะ ซึ่งออกมาได้สวยมากๆเลยค่ะ สี basic สีดำค่ะ สีเขียวค่ะ สีน้ำเงินค่ะ ใครชอบสีไหนก็ไปเลือกกันได้เลยนะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะกับรุ่นยอดฮิตกับ Pathfinder ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู detail รวมๆกันก่อนนะคะสำหรับรุ่น Pathfinder รุ่นนี้นะคะ ดีไซน์โดดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวหกเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ที่เขาจะฝัง MagSafe มาด้วยเนาะดีไซน์เนี่ยเขาจะออกไปทางลุคแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับรุ่นนี้นะคะตรงฝาหลังเนี่ยเขาก็จะมี MagSafe นะคะมาแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะช่วยทำให้เราใช้งาน MagSafe นะคะ ติดได้แน่นขึ้นค่ะ ซึ่งสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตรงด้านในเนี่ยเขาก็จะมี Hyper Clutch นะคะ ที่จะช่วยกระจายแรงกระแทกนั่นเองนะคะ ดีไซน์เขาก็จะมีความเท่ๆเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเห็นว่าเขาก็จะมีแบบเหมือนตัวน็อตด้วยนะคะ อยู่ตรงมุมทั้ง 3 ตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งสำหรับรุ่น Pathfinder นะคะ จะเห็นว่างานประกอบของเขานะคะ ค่อนข้างเนียบมากๆนะคะ วัสดุด้านหลังเนี่ยจะเป็น PC นะ จะมีความแข็งแรงทนทานเลยค่ะ ส่วนด้านข้างเนี่ยเขาทำมาเป็นยาง TPU นะคะ มีความยืดหยุ่นนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นนุ่มๆเลยตรงขอบนะคะเขาก็เซาะร่องมานะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เรานะคะ จับถือได้ถนัดมือมากขึ้นด้วยสำหรับรุ่น Pathfinder นะคะเขาก็กันกระแทกอยู่ที่ระดับ 5.5 เมตรนั่นเองนะคะ ซึ่งมีสีใหม่มาให้ดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีแรกกันก่อนเลยค่ะสำหรับสีใหม่สีแรกนะคะ จะเห็นว่าเขาจะเป็นสีแบบลายพรางนะคะ ซึ่งมีความเท่มากๆนะคะ ให้ความรู้สึกแบบเป็นแบบ armor เท่ๆเลย ส่วนตัวตุนชอบนะคะ เพราะว่าแบบเขาตัดสีกันได้สวยมากนะคะ อีกหนึ่งลายใหม่ของรุ่น Plasma นะคะ ก็คือรุ่นนี้นะคะ จะเห็นว่าเป็นรุ่นไฮไลท์ของ Collection iPhone 15 เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าดีไซน์ของเขานะคะ จะมีความผสมกันนะคะ ระหว่าง Plasma กับ Pathfinder นะคะ ซึ่งตุนว่ารุ่นนี้นะคะดีไซน์ออกมาได้เท่ลงตัวมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะเพิ่มเหมือนเป็น honeycomb นะคะ ที่เป็นลวดลายของ Plasma เข้ามาด้วยนะคะ เพิ่มความเท่ ซึ่งสีนี้นะคะก็จะเป็นสีไอซ์นะคะ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ให้ความแปลกใหม่มากๆนะคะ อีกสีหนึ่งนะคะก็จะเป็นสีออก black ๆนะคะ เขาจะ fade ดำนิดนึง Pathfinder ลาย camo ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบสี basic นะคะ รอบนี้นะคะ Pathfinder เขาทำมาด้วยกันถึง 6 สีเลยค่ะ สีแรกก็จะเป็นสีฟ้านะคะ สีดำค่ะ สีขาวค่ะ แล้วก็สีน้ำตาล สีเทานะ และสีเขียวค่ะ อีกหนึ่งรุ่นในตำนานนะคะ อย่างรุ่น Monarch นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยดีไซน์เขาก็จะให้ความคลาสสิกมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะปกป้องด้วยวัสดุถึง 5 ชั้นเลยค่ะสำหรับรุ่น Monarch นะคะ ก็กันกระแทกอยู่ที่ 6 เมตรค่ะ อย่างตรงด้านหลังนะคะเขาก็จะเป็นวัสดุ PC นะคะ เสริม Armor Frame นะคะ เพิ่มความแข็งแรง ขอบยางด้านข้างนะคะ เป็นยาง TPU ช่วยซับแรงได้ดีเลยค่ะ มีความยืดหยุ่นนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็น detail น็อตอลลอยนะคะ และยังโดดเด่นด้วยวัสดุพรีเมียมอีกด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะเสริมด้วยลาย Kevlar นะคะสำหรับรุ่นที่ตูนถืออยู่นะ เรียกได้ว่า detail งานเนี้ยบมากๆนะคะ แล้วก็พรีเมียมสุดๆเลยนะคะสำหรับรุ่น Monarch ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีลายอะไรบ้างค่ะสำหรับรุ่น Monarch นะคะ ก็มีให้เลือกถึง 5 สี 5 ลายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีแรกกันก่อนเลย ซึ่งจะเป็นสีใหม่ด้วยสำหรับสีนี้นะคะก็จะเป็นสีใหม่สำหรับรุ่น Monarch iPhone 15 นั่นเองค่ะ จะเห็นว่าสีเขานะจะเป็นสีทองแล้วก็เหลือบสีเขียวๆมะกอกนะคะ มีความสวยเท่มากๆ แล้วก็ลายด้านในเนี่ยจะเป็น Kevlar ค่ะ อีกหนึ่งสีนะคะกับสี black รุ่นคาร์บอนนะคะ ด้านในเขาจะเป็นลวดลายคาร์บอนค่ะ แล้วก็สีแดงนะคะที่ด้านในนะคะเป็นลายหนังนั่นเองค่ะ แล้วต่อมานะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ที่ด้านในเป็นลายหนังค่ะ และต่อมาสีสุดท้ายนะคะกับสี black ลาย Kevlar ค่ะ และรุ่นสุดท้ายนะคะเรียกว่าเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดนะคะกับรุ่น Monarch Pro นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะดีไซน์เขาก็จะมีความบึกบึนนะคะ แล้วก็กันกระแทกโหดสุดๆเลยค่ะ ดีไซน์โดดเด่นของรุ่นนี้นะคะ ก็คือสัญลักษณ์หกเหลี่ยมนั่นเองนะ ตรงนี้เขาก็จะฝัง MagSafe ไว้นะคะทำให้เราใช้งาน MagSafe ติดแน่นไม่หลุดง่ายค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ปกป้องด้วยวัสดุ 5 ชั้นเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น PC นะคะที่เสริม Armor Frame นะคะ เพิ่มความแข็งแรงตรงนี้นะคะก็เป็น detail น็อตอลลอยนะคะ และด้านข้างนะคะก็เป็นขอบยาง TPU นุ่มๆเลย แล้วก็เซาะร่องตรงนี้นะคะ เสริมด้วยวัสดุพิเศษนะคะ อย่างรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นลายหนังนั่นเองค่ะ detail งานนะคะก็เนี้ยบสวยมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าใช้แล้วเนี่ยรู้สึก ต้องป้องกันเครื่องเราได้อย่างโหดสุดๆเลยนะคะ กับการกันกระแทกได้ถึง 7.6 เมตรนั่นเองค่ะสำหรับสีที่ตุ้ยชอบมากๆนะคะ ก็จะเป็นสีอะไรไปไม่ได้เลยก็คือสีส้มนี่เองนะคะเขาทำมาเป็นสีส้มเข้มๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสีใหม่ของรุ่น Monarch Pro ด้วยนะคะ สีนี้นะคะเขาจะให้ความแบบดูเท่ด้วยเนาะแล้วก็ตอนถือใช้งานนะคะ ก็โดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะคะ เพราะว่าสีเขาสวยสดใสมากค่ะ และอีกหนึ่งสีใหม่นะคะ ก็คือสีนี้นั่นเองค่ะ ที่เป็นแบบสีเขียวเหลือบทองนะคะ เรียกได้ว่าสีเขาเนี่ยก็จะออกความให้ความเท่นะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาก็จะตัดด้วยลวดลาย Kevlar นั่นเองค่ะ ให้ความรู้สึกพรีเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีและลายทั้งหมดกันค่ะ สีนี้นะคะก็คือสีน้ำเงินนะคะ ที่ด้านในเนี่ยเขาก็จะเล่นตัดกับลายหนังค่ะ แล้วก็สีเงินนะคะ ซึ่งจะมีลายหนังแล้วก็ลาย Kevlar ค่ะ แล้วก็สี matte black นะคะ ซึ่งจะมีให้เลือก 3 ลายค่ะ สีดำลายคาร์บอนค่ะ สีดำลายหนังค่ะ และสีดำลาย Kevlar ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับใครที่สั่ง Pre-order ตอนนี้นะคะสำหรับเคส UAG iPhone 15 นะคะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ 10% เลือกซื้อเคสของแท้ติดตามโปรโมชั่นและสินค้าใหม่ๆของ UAG ได้ที่ Facebook UAG Thailand Distributor ค่ะ และเตรียมพบกับเว็บไซต์ uagthailand.com นะคะ ได้เร็วๆนี้ค่ะ และสำหรับใครที่อยากซื้อสินค้า Vgadz นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.vgadz.com ค่ะ หรือจะเป็นทาง Shopee Lazada นะคะ ค้นหาหน้าร้าน Vgadz ได้เลยค่ะ ซื้อของแท้นะคะ อย่าลืมดูสติกเกอร์ Trusted by Vgadz นะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากดูสินค้าจริงค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Vgadz ได้ทุกสาขาเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย